สวัสดีวันสงกรานต์ไทยจากประเทศตุรกีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็หนีเด็กๆมาทานอาหารร่วมกับพี่คนไทยนะคะ เนื่องจากว่ามีพี่คนไทยจะเดินทางกลับไปอยู่เมืองไทยโดยถาวรนะคะ ซึ่งอาหารมื้อนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นปิ้งย่างยำใบชะคราม เปียกสาคูลำไยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของชานมไข่มุก เกี๊ยวทอด แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยส้มโอตุรกีนะคะ ซึ่งเนื้อสีแดงมากเลย บรรยากาศในวันนี้นะคะ เราก็เมามอยกันอย่างสนุกสนาน ถือว่าเป็นการพูดคุยกันก่อนที่จะส่งท้ายให้พี่กบได้กลับไปประเทศไทยกันนะคะสำหรับตัวแม่เองนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะ ที่น้องเซรินจะกลับไปเรียนที่เมืองไทย เพราะว่าตอนอยู่ที่ตุรกีน้องก็เรียนโรงเรียนเดียวกับพี่เอเลนแล้วก็น้องเอเนสนะคะ แต่ว่าเซรินจะอ่อนกว่า หนึ่ง ปีนะคะ บางครั้งเด็กๆเขาก็จะกลับมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวันนี้เจอน้องเซรินด้วย แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะ เพราะว่าน้องๆเขาก็เขินกันเองนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวงนะคะ แล้วก็ใครที่กลับไปเยี่ยมบ้านก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระวังกันด้วยนะคะ จากครอบครัว Double A ประเทศตุรกีนะคะ